สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บูบอลเด็ด Channel ประจำวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฮะ ก่อนจะชมคลิปนี้ครับ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละ หนึ่งไลค์และกดติดตามบูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube ฝากกดติดตามเยอะๆด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียว ถ้าพร้อมแล้วไปเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่าฮะ คู่แรกวิเคราะห์บอลคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก กลุ่ม E จอร์เจียฮะเปิดสนามบอริสไพชาเซดินาโมอารีนารับการมาเยือนบัลแกเรียฮะ เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ สอง ทุ่มตรงตามเวลาในประเทศไทย ราคาบอลเจ้าบ้านจอร์เจียต่อ หนึ่งจุดสองห้า ลบห้า ครับ เราไปดูสถิติต่างๆ และรายละเอียดที่น่าสนใจในเกมของคู่นี้กันฮะ ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตอ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob นะฮะ หกพันแปดร้อยสามสิบห้า คนให้เจ้าบ้านจอร์เจีย มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ฮะ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ส่วนผู้มาเยือนอย่างบัลแกเรีย มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ เราย้อนไปดูฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันฮะ เริ่มที่เจ้าบ้านจอร์เจียนะครับ นัดที่แล้วแพ้ตุรกีมา สองสาม ฮะ คัดบอลโลก รองปอปอเสียครับ เสมอหมู่เกาะแคปเวิร์ด หนึ่งหนึ่ง ฮะ เกมกระชับมิตรต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสียครับ ชนะหมู่เกาะแฟโร หนึ่งประตูต่อศูนย์ฮะ เกมกระชับมิตรต่อ หนึ่งจุดห้า เสียฮะ ชนะอาร์เมเนีย หกศูนย์ ฮะ เกมเหย้าต่อ หนึ่งจุดสองห้า กินเต็มฮะ ด้านฟอร์มผู้มาเยือนอย่างบัลแกเรียครับ แพ้สเปน ศูนย์สาม ฮะ คัดบอลโลก รอง สองจุดเจ็ดห้า เสียครึ่ง แพ้กรีซ ศูนย์สี่ ฮะ ฟุตบอลกระชับมิตร รอง หนึ่งจุดห้า เสียครับ เสมอไซปรัส สองสอง ฮะ เกมกระชับมิตรต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสียครับ แพ้ไอร์แลนด์ หนึ่งประตูต่อสอง ฮะ เกมเยือนยูฟ่าเนชั่นลีก รอง หนึ่ง ลูกจบเจ้า และแพ้ไอร์แลนด์ หนึ่งประตูต่อสอง อีกครั้งนะฮะ อ่า รองปอปอเสียครับ สถิติ head to head การพบกันของคู่นี้ทั้งหมด สาม ครั้งนะฮะ ผลัดกันแพ้ ผลัดกันชนะคนละ หนึ่ง ครั้งและเสมอ หนึ่ง ครั้งครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by พงโกล้มโต๊ะ วี ไอ พี ฮะ ทั้งสองทีมเล่นเกมแรกในกลุ่มนี้ด้วยการพ่ายแพ้คู่แข่งเหมือนกันทั้งคู่ฮะ แมตช์นี้มาเล่นในบ้านของจอร์เจียบอกเลยว่าเกมนี้สู้กันสนุกแน่ๆฮะ เพราะทั้งสองทีมต้องการคว้าชัยชนะเหมือนกันทั้งคู่ โดยเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อลูกควบลูกครึ่งแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองทีมเยือนดีกว่าครับ โดยเกมนี้มองว่าจอร์เจียน่าจะเปิดบ้านเอาชนะไปได้เพราะพวกเขามีขุมกำลังที่โดดเด่นมากๆ โดยเฉพาะครีชาคลัสเคเลียที่อันตรายสุดๆ แต่มองว่าคงยิงแค่เฉือนเท่านั้นฮะ เพราะบัลแกเรียก็ไม่ใช่ขนมกรุบให้เคี้ยวเล่นง่ายๆ ถ้าแพ้ก็คงแพ้ไม่ขาดฮะ กับราคานี้อยู่รองมองว่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าครับ ผลสกอร์ที่คาดของคู่นี้ฮะ จอร์เจียเปิดบ้านเอาชนะบัลแกเรียไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ อัตราความมั่นใจ แปด เต็ม สิบ ฮะ กำแพงอยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์ ครับ คู่ที่สอง วิเคราะห์ฟุตบอลคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก โซนยุโรปกลุ่ม G ลิทัวเนียฮะ เปิดสนาม ดาริอุสแอนด์กิเลนัสรับการมาเยือนอัศวินสีส้มฮอลแลนด์ฮะ เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ ห้า ทุ่มตามเวลาในประเทศไทยครับ ราคาบอลฮอลแลนด์ต่อ สองจุดห้า ลบสิบ ใครจะชนะคู่นี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob นะฮะ แปดพ พันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม คน ให้เจ้าบ้านลิทัวเนียมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ฮะ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้มาเยือนอย่างฮอลแลนด์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ไปดูฟอร์ม ห้า เกมย้อนหลังของคู่นี้และผลได้เสียกันฮะ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านลิทัวเนียนะฮะ เสมอมอลต้า หนึ่งหนึ่ง ฮะ คัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสียครับ แพ้เดนมาร์ก ศูนย์ห้า เกมกระชับมิตรฮะ รอง สองจุดสองห้า เสียฮะ เสมอมอลต้า ศูนย์ศูนย์ ฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก บอลราคาเสมอจบเจ้าฮะ เสมอฟินแลนด์ สองสอง ฮะ คัดบอลโลก รองปอปอได้ครึ่ง และแพ้โปแลนด์ ศูนย์หนึ่ง ฮะ คัดบอลโลก รอง หนึ่งจุดเจ็ดห้า กินเต็มครับด้านฟอร์มของผู้มาเยือนอย่างเนเธอร์แลนด์นะฮะ เสมอโปแลนด์ หนึ่งหนึ่ง ฮะ เกมเหย้าคัดบอลโลกต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เสียครับ ชนะมอลต้า แปดศูนย์ ฮะ คัดบอลโลกต่อ สามจุดเจ็ดห้า กินเต็ม ชนะฟินแลนด์ สองศูนย์ ฮะ คัดบอลโลกต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ได้ครึ่ง เสมอสเปน สองสอง ฮะ ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกรอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า กินเต็ม คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนฮะ นี่เป็นนัดแรกอย่างเป็นทางการของคู่นี้ที่ลงเตะฮะ จะเจอกันอีกทีนัดที่สองวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นู่นเลยครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ เจ้าถิ่นลิทัวเนีย ผลงานในรอบนี้พวกเขายังไม่ชนะใครเลยฮะ เกมวันนี้ต้องดวลกับเบอร์หนึ่งของกลุ่มอย่างฮอลแลนด์ ที่เต็มไปด้วยผู้เล่นที่แข็งแกร่งบอกเลยว่าเจ้าบ้านเจอกับศึกหนักอย่างแน่นอนครับ โดยเรทราคาเปิดออกมาให้ทัพอัศวินสีส้มเป็นฝ่ายต่อ สอง ลูกครึ่ง แนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เพราะมองว่าฮอลแลนด์เหนือกว่าเยอะ เต็มไปด้วยผู้เล่นระดับท็อปของยุโรปมากมาย แม้เกมก่อนหน้านี้จะเจาะแนวรับของโปแลนด์ไม่ได้แต่เกมนี้เจอกับลิทัวเนียที่ระดับบอลไม่ได้แข็งแกร่งเท่าไหร่ เชื่อว่าฮอลแลนด์จะไล่บี้เอาชนะไปได้อย่างแน่นอนครับ ดังนั้นอยู่ต่อดีที่สุดครับ มั่นใจว่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากสุดๆเลย ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ฮะ ฮอลแลนด์บุกมาเอาชนะลิทัวเนียได้ สาม ประตูต่อศูนย์ครับ อัตราความมั่นใจ แปด เต็ม สิบ กำแพงอยู่ที่ สามจุดสองห้า ครับ คู่ที่ สาม วิเคราะห์บอลคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก โซนยุโรปกลุ่ม เอ ลักเซมเบิร์ก เปิดสนามสตาร์เดอลักเซมเบิร์ก รับการมาเยือนสโลวาเกียครับ บอลคู่นี้เตะกันตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาในประเทศไทยฮะ ราคาบอลสโลวาเกียบุกมาต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลบสิบ ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ สามพันเก้าร้อยสอง คนฮะ ให้เจ้าบ้านลักเซมเบิร์กมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างสโลวาเกียมีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เราย้อนไปเช็คฟอร์ม ห้า เกมหลังทุกรายการของคู่นี้กันฮะ ขอเริ่มที่ลักเซมเบิร์กนะฮะ แพ้ไอร์แลนด์เหนือ หนึ่งสาม ฮะ คัดบอลโลก รอง ศูนย์จุดสองห้า เสียครับ เสมอไอร์แลนด์ ศูนย์ศูนย์ ฮะ ฟุตบอลกระชับมิตร รอง ศูนย์จุดห้า กินเต็มฮะ แพ้สโลวีเนีย หนึ่งศูนย์ ฮะ ฟุตบอลอุ่นเครื่อง บอลราคาเสมอฮะ เสียนะครับ แพ้สวิตเซอร์แลนด์ หนึ่ง ประตูต่อ สาม ครับ รอง หนึ่งจุดเจ็ดห้า เสียครึ่ง และชนะสวีเดน หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ฮะ ฟุตบอลกระชับมิตร รอง หนึ่ง ลูกกินเต็ม ด้านฟอร์มของสโลวาเกียฮะ ชนะเยอรมัน สองศูนย์ ฮะ คัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอง หนึ่งจุดห้า กินเต็มฮะ แพ้อิสราเอล หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ ฟุตบอลกระชับมิตรต่อ ศูนย์จุดสองห้า เสียครับ ชนะกรีซ หนึ่ง ประตูต่อ สี่ ฮะ ยูฟ่าเนชั่นลีก รอง ศูนย์จุดห้า เสียครับ เสมอสโลวีเนีย ศูนย์ศูนย์ ฮะ ยูฟ่าเนชั่นลีก รอง ศูนย์จุดสองห้า ได้ครึ่ง สถิติ Head to Head ทั้งหมดที่เคยพบกันของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกันมา ห้า นัดนะฮะ ลักเซมเบิร์กชนะสโลวาเกียไป หนึ่ง นัด เสมอกันในเวลา หนึ่ง นัด ส่วนสโลวาเกียเอาชนะลักเซมเบิร์กได้ สาม นัด พรีวิวก่อนเกม by เจ เค อีเลฟเว่น ยังมองว่าทีมเยือนสโลวาเกียดูดีมีภาษีกว่าเยอะฮะ แถมพวกเขาเพิ่งจะประเดิมหรูเอาชนะเยอรมันมาแบบนิ่มๆ สอง ประตูต่อศูนย์สดๆร้อนๆเลย คงจะช่วยเพิ่มความมั่นใจดึงโมเมนตัมของทีมได้มากพอสมควรครับ ซึ่งต้องยอมรับว่าเจ้าหนูเลโอซาวเออร์ฮะปีกดาวรุ่งวัยเพียง สิบเก้า ปีคือเพชรริมเส้นเม็ดงามและเป็นทีเด็ดทำลายเกมรับคู่แข่งได้เยอะ ตัดภาพมาดูเจ้าบ้านลักเซมเบิร์กที่นัดแรกแพ้คาบ้านให้กับไอร์แลนด์เหนือ หนึ่ง ประตูต่อ สาม ซึ่งเอาจริงๆแล้วงานไม่หนัก แต่ก็รับมือไม่ไหวอยู่ดีฮะ แถมเสียปราการหลังตัวหลักที่ติดโทษแบนอีก จากทรงนี้ดูแล้วไม่แคล้วเสร็จผู้มาเยือนอย่างสโลวาเกียแน่นอนฮะ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ สโลวาเกียบุกมาเอาชนะลักเซมเบิร์กได้ สอง ประตูต่อ ศูนย์ อัตราความมั่นใจ เจ็ด เต็ม สิบ ฮะ กำแพงอยู่ที่ สองจุดสองห้า คู่ที่ สี่ วิเคราะห์ฟุตบอลคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก โซนยุโรป กลุ่ม J เบลเยียมฮะเปิดสนามลอสโตปาร์ครับการมาเยือนคาซัคสถาน เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ตีหนึ่งสี่สิบห้าครับ ราคาบอลเบลเยียมต่อ สองจุดเจ็ดห้า ลบห้า ใครจะชนะคู่นี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตทางเว็บไซต์ Ford Mob หกพันสี่ร้อยหกสิบสอง คนครับ ให้เจ้าบ้านเบลเยียมมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างคาซัคสถานมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของคู่นี้ทุกรายการและผลได้เสียครับ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านเบลเยียมนะฮะ ชนะลิกเกนสไตน์ หกศูนย์ ฮะ คัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อ สี่จุดห้า กินเต็มฮะ ชนะเวล สี่สาม ฮะ คัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อ หนึ่งจุดสองห้า เสียครึ่ง เสมอนอสมาซิโดเนีย หนึ่งหนึ่ง ฮะ คัดบอลโลกต่อ หนึ่งจุดสองห้า เสียครับ ชนะยูเครน สามศูนย์ ฮะ เกมเหย้ายูฟ่าเนชั่นลีก ต่อ หนึ่งจุดสองห้า กินเต็ม แพ้ยูเครน หนึ่ง ประตูต่อ สาม ครับ ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีก ต่อ ศูนย์จุดห้า เสียฮะ ด้านฟอร์ม ห้า เกมหลังของคาซัคสถาน แพ้เวล หนึ่งศูนย์ ฮะ คัดบอลโลก รอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสียครึ่ง แพ้นอร์ทมาซิโดเนีย หนึ่งศูนย์ ฮะ คัดบอลโลก รอง ศูนย์จุดห้า เสียครับ แพ้เบลารุส หนึ่ง ประตูต่อ สี่ ฮะ ฟุตบอลกระชับมิตร รอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสียฮะ ชนะลิกเกนสไตน์ สองศูนย์ ฮะ คัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อ หนึ่งจุดสองห้า กินเต็ม และแพ้เวล หนึ่ง ประตูต่อ สาม ฮะ คัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอง หนึ่งจุดเจ็ดห้า เสียครึ่งครับ สถิติ Head to Head ทั้งหมดของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกันมา สี่ นัดฮะ เป็นทางด้านเบลเยียม เอาชนะคาซัคสถานไปได้ทั้ง สี่ นัดเลยครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ ต้องบอกว่าเจ้าบ้านเบลเยียมตอนนี้โซ่หลุดหยุดไม่อยู่แล้วฮะ หลังโชว์โหดไล่ยำลิกเกนสไตน์ หกศูนย์ ทะลุเป้าที่ตั้งไว้พอสมควร แถมแดนกลางชุดนี้ครับก็จัดว่าดุดันแบบไม่เกรงใจใครจริงๆ เพราะทั้งความเร็วและความแม่นยำในการเจาะเข้าทำ ยิ่งแมตช์นี้ได้กลับมาบู๊ในรังเหย้าตัวเอง ก็ยิ่งกุมความได้เปรียบมากขึ้นเป็นเท่าตัวฮะ สวนทางกับทีมเยือนอย่างคาซัคสถาน ที่ล่าสุดเปิดรังพ่ายเวลศูนย์หนึ่งชนิดเสียเหลี่ยมหนัก แถมต้องสังเวยปราการหลังกัปตันทีมที่ต้องมาเจ็บอีกฮะ ดูทรงแล้วคงต้องหมุนเวียนนักเตะกันให้วุ่น จริงอยู่ที่เกมรับคือจุดแข็งของพวกเขาตลอด สี่ นัดที่ผ่านมา เพราะเสียเพียง ห้า ลูกเท่านั้น ซึ่งน้อยกว่าเวลด้วยซ้ำทว่าการไม่มีหัวใจสำคัญในเกมรับก็น่าจะกระทบหนักอยู่ไม่น้อย เมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมต่างๆ แนะนำว่าอยู่ต่อรอรับซับเบลเยียมไปเลยครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ฮะ เบลเยียมกดเอาชนะคาซัคสถานไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ อัตราความมั่นใจ แปด เต็ม สิบ กำแพงอยู่ที่ สามจุดห้า ครับ คู่ที่ ห้า วิเคราะห์ฟุตบอลคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก โซนยุโรปกลุ่ม บี เยอรมนีเจ้าบ้านครับ เปิดสนามไลส์อิเนกีสตาดิโอนรับการมาเยือนไอร์แลนด์เหนือฮะ เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาในประเทศไทย ราคาบอลเยอรมันต่อ สองจุดห้า ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้อ้างอิงจากเว็บไซต์ Ford Mob เป็นผลโหวตนะฮะ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสิบหก คนให้เจ้าบ้านเยอรมันมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างไอร์แลนด์เหนือมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ เราไปดูฟอร์ม ห้า เกมย้อนหลังของคู่นี้และผลได้เสียกันครับ เริ่มที่เจ้าบ้านเยอรมันนะฮะ แพ้สโลวีเนีย ศูนย์สอง ฮะ ฟุตบอลคัดบอลโลกนะครับ เกมเยือนต่อ หนึ่งจุดสองห้า เสียครับ แพ้ฝรั่งเศส ศูนย์สอง ฮะ ฟุตบอลเนชั่นลีกต่อปอปอเสียครับ แพ้โปรตุเกส หนึ่งประตูต่อสอง ฮะ ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกต่อ ศูนย์จุดห้า เสียฮะ เสมออิตาลี สามสาม ฮะ เนชั่นลีกต่อ ศูนย์จุดห้า เสียครับ และชนะอิตาลี สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกบอลราคาเสมอกินเต็มฮะ ด้านฟอร์ม ห้า เกมหลังของไอร์แลนด์เหนือครับ ชนะลักเซมเบิร์ก สาม ประตูต่อ หนึ่ง ครับ ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกต่อปอปอกินเต็ม ชนะไอซ์แลนด์ หนึ่งศูนย์ ฮะ ฟุตบอลกระชับมิตรต่อ ศูนย์จุดห้า กินเต็ม แพ้เดนมาร์ก หนึ่งสอง ฮะ ฟุตบอลกระชับมิตรรอง หนึ่ง ลูกจบเจ้าฮะ แพ้สวีเดน หนึ่ง ประตูต่อ ห้า เกมอุ่นเครื่องนะฮะ รอง ศูนย์จุดห้า เสียครับ และเสมอสวิตเซอร์แลนด์ หนึ่งหนึ่ง ครับ ฟุตบอลกระชับมิตรรอง ศูนย์จุดห้า กินเต็มครับ สถิติ Head to Head ที่เคยพบกันของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกันมา ห้า เกมนะฮะ ทั้ง ห้า เกมที่เจอกันครับ เป็นทางด้านเยอรมันเอาชนะไอร์แลนด์เหนือไปได้ทั้งหมด ห้า เกมเลยครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ คู่นี้มั่นใจว่าเยอรมันจะกลับมาคืนฟอร์มเก่งได้อีกครั้งฮะ เพราะนัดเปิดสนามในรอบแบ่งกลุ่มโชว์ฟอร์มได้แบบย่ำแย่สุดๆฮะ ด้วยการแพ้สโลวีเนียมา สอง ประตูต่อศูนย์ เท่ากับว่าการกลับมาเปิดบ้านรังเหย้าครั้งนี้ ต้องจัดหนักจัดเต็มสถานเดียวเท่านั้นครับ ประจวบเหมาะกับคู่แข่งในวันนี้คือไอร์แลนด์เหนือ ที่ชื่อชั้นและขุมกำลังเป็นรองกว่าเยอะโคตรๆจริงอยู่ที่นัดแรกพวกเขาคว้าชัยมาครองได้สำเร็จ แต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับแบบโดยปริยายว่าการเจอกับยอดทีมของโลกแบบนี้ ยังไงก็ตกเป็นรองทุกประการถึงแม้ว่าชั่วโมงนี้อินซีเล็กจะฟอร์มตกอยู่ก็ตามฮะ กับเรทราคาบอลที่เปิดมาให้เยอรมันต่อ สองจุดห้า ถือว่าสูงนะฮะถ้าเทียบกับผลงานของพวกเขาในชั่วโมงนี้ แต่เชื่อว่าด้วยชื่อชั้นและขุมกำลังที่เหนือกว่าเยอะ แถมวันนี้ต้องการปลดล็อก สาม แต้มแรกต่อหน้ากองเชียร์อีกด้วย ยังไงก็มีแววกินเต็มสูงครับ คาดการผลสกอร์ในเกมนี้ฮะ เยอรมันเปิดบ้านเอาชนะไอร์แลนด์เหนือไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ ครับ อัตราความมั่นใจ เจ็ด เต็ม สิบ กำแพงอยู่ที่ สามจุดสองห้า ครับ และนี่คือแนวทางทั้งหมดของเราประจำวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฮะ มีมาให้ ห้า คู่นะครับ ผมพรีวิวลงสกอร์คู่ไหนไปบ้าง เราไปสรุปกันเลยฮะ คู่แรก จอร์เจียครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนบัลแกเรีย เกมนี้เจ้าบ้านจอร์เจียต่อ หนึ่งจุดสองห้า ครับ ผมให้จอร์เจียชนะบัลแกเรียไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ กำแพงอยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์ ครับ คู่ที่สอง ลิทัวเนียเปิดบ้านรับการมาเยือนเนเธอร์แลนด์ฮะ บอลคู่นี้ผู้มาเยือนอย่างฮอลแลนด์ต่อ สองจุดห้า ลบสิบ ผมให้ฮอลแลนด์ชนะลิทัวเนียไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ กำแพงอยู่ที่ สามจุดสองห้า คู่ที่สาม ลักเซมเบิร์กเปิดบ้านรับการมาเยือนสโลวาเกีย เกมนี้ผู้มาเยือนสโลวาเกียต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ฮะ ผมให้สโลวาเกียชนะลักเซมเบิร์กไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ ฮะ กำแพงอยู่ที่ สองจุดสองห้า คู่ที่สี่ครับ เบลเยียมเปิดบ้านรับการมาเยือนคาซัคสถาน เกมนี้เจ้าบ้านเบลเยียมต่อ สามจุดห้า ครับ ผมให้เบลเยียมชนะคาซัคสถานไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ กำแพงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า และคู่ที่ห้าครับ เยอรมันเปิดบ้านรับการมาเยือนไอร์แลนด์เหนือ เจ้าบ้านเยอรมันต่อ สองจุดห้า นะฮะ ผมให้เยอรมันชนะไอร์แลนด์เหนือไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ ฮะ กำแพงอยู่ที่ สามจุดสองห้า สถิติทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึก ฟันธงลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟัง ผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศครับ คุณผู้ชมมั่นใจคู่ไหนโดนใจคู่ไหนเชิญไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองได้ตามชอบตามสบายเลยครับ หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ และฝากกดติดตามบูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube ด้วยนะฮะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียว กดติดตามกันเยอะๆนะครับ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนฮะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ โชคดีแล้วกัน